สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านพร้อมที่ดินนะคะ บ้านเลขที่ สามร้อยแปดสิบหกทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง บ้านขามใหญ่ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ แปลงนี้นะคะ ปรับลดราคาพิเศษค่ะทุกท่าน พร้อมกับของแถมจุกๆเลยค่ะ เพื่อเป็นโปรโมชั่นในการต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ พื้นที่ขนาด หกสิบ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตรนะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง และมีพื้นที่จอดรถ สองคันค่ะ อยู่ใกล้บิ๊กซี อยู่ใกล้ตลาดด้วยนะคะ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ได้ทำการปรับลดราคามาจาก สองล้านกว่านะคะ พร้อมของแถม แถมแอร์ให้ สาม ตัว แถมผ้าม่าน โซฟา โต๊ะทานข้าว ถังน้ำ ปั๊มน้ำ ซิงค์ล้างจาน ต่อเติมครัวนอกบ้าน ไฟฟ้า ประปา ครบ พร้อมอยู่ได้เลยค่ะ ฟรีค่าโอน ค่าจดจำนองด้วยนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่ ติดต่อด้วยตนเองตามตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ ควรนัดหมายไปดูบรรยากาศและสภาพแวดล้อมก่อนตัดสินใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ JK โน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ